ครับ สวัสดีครับ สวัสดีกับความชุ่มชื้นที่บ้านผมนะครับ ฝนตกให้หน่อยหนึ่งโหลนคนตะโหมดเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยทั้งที่ เอฟ ซี เก่าและ ผู้ติดตาม คนใหม่นะครับวันนี้ พาเพื่อนๆมาหาเสน่ห์จันทองนะครับ เห็นเพื่อนๆทักมาหลายคนนะครับอยากได้นะครับ ผ่าฝนมาเลยเนี่ยฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ เพื่อจะแบ่งเพื่อนๆไปเลี้ยงดูกันบ้างนะครับ ในสวนยาง ครับ นี่ครับต้นยาง สวนยางริมริมเขานี่แหละครับ มาเลยครับเพื่อนๆมาเดินหากันเลย เพื่อนๆทักมาหลายคนมากเลยนะครับ นี่นี่เสน่ห์จันเขียวนะครับ ต้นเล็ก ใบก็คล้ายๆนะครับ เออ แต่ผมว่า ไม่ใช่นะครับ แต่ต้นเล็กนี้บางทียอดใหม่ก็อาจจะเหลืองนะครับดูยังไม่ออก แต่ก้านใบก็ออกเหลืองๆแล้วนะครับ เขียวๆแต่ยังไม่แน่ก่อนนะครับ ผมได้ถอนต้นเล็กๆไปแล้วนะครับสามสี่ต้น ฝนตก หยุดฝน ว่าจะถ่ายเพื่อนๆดูตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆเริ่มนะครับ ชอบขึ้นอยู่ที่แบบนี้นะครับ ต้นนี้ต้นนี้น่าจะใช่นะครับเพื่อนๆเออนี่นะครับ เขาโดนฝนนะครับ สองต้นต้นเล็ก นี่ครับ สวยนะครับขนาด ขนาดเลี้ยงเลยนี่ครับไอ้ที่แบบเขียว ใบก็ไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหม อันนี้ใบก็เขียว นี่ครับ นะครับ เดี๋ยวดึงใบให้ดูมาเปรียบเทียบกันนะครับ นี่ครับเห็นไหม เห็นไหมครับ ใบก็แตกต่างกันนะครับนี่เขียวนะครับ หอมหอมมากเลยหรือเป็นเสน่ห์จันหอม ผมว่าน่าจะเป็นเสน่ห์จันหอมนะครับต้นนี้เห็นใบเขาเรียวยาวนะครับแต่นี่ต้นนี้ ต้นนี้เสน่ห์จันทองเห็นไหมครับก้านเขาก็จะเป็นสีทองไปด้วย นี่ครับ ใต้ใบอะไรทองออกสี ออกสีทองหมดเลยนะครับ ต้นเล็กขนาดปลูกเลยเนี่ยนะครับ วันก่อนผมมาได้ที่ได้ไป ทางฝั่งโน้นนะครับทางใต้ ทางด้านล่าง ฝนก็ยังตกอยู่เลยนะครับนี่ เดี๋ยวหาให้ทั่วก่อนเดี๋ยวค่อยมาขุดครับ ตรงนี้สวยนะครับ เขาอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ครับเขาอยู่ดินทรายนะครับดินทราย นี่ครับ ดินทรายนะครับในป่ายางบ้านผมนี่เป็นเป็นเป็นเขาดินนะครับ และหินหินหินทรายเม็ดใหญ่ๆอยู่นะครับ นี่ ไอเนี่ยมันด่างทุกต้นเลยนะครับด่างสวยด้วย นี่เอาไปปักกิ่งก็ติดนะครับไอแบบนี้ไอด่างแบบนี้ ผมเคยลงคลิปไปทีนึงแล้วนะครับ ก็ด่างสวยนะครับ ด่าง มันหนังคางคกเลยเออ ด่างสวยเหมือนกันนะครับ เลี้ยงง่ายครับก็เป็นไม้ในร่ม เขาจะด่างขึ้นมาทุกใบเลยนะครับ ท่านผมมีเยอะนะครับไอ้แบบนี้ นี่ก็น่าจะใช่นะครับเพื่อนๆ เออ เออต้นนี้น่าจะใช่นะครับเพื่อนๆนี่ครับ แต่แดดอาจจะไม่ดีตรงนี้นะครับเขาเลยเหลืองไม่เท่าไหร่ครับขึ้นสีทองไม่เท่าไหร่แต่ต้นนี้เขียวนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับสีก็แตกต่างต้นนี้ใบก็นี่ครับใบแก่กับใบอ่อนนะครับ ใบแก่ก็ออกเหลืองๆอยู่เลย ว่าจะมาเอาไปให้แบ่งให้เพื่อนๆนะครับ ต้นนี้ต้นนี้ก็น่าจะใช่นะครับ ปกติเขาจะใบสีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็มาเทียบ เทียมกันอยู่นี่ครับ เพื่อนๆได้ไป เอาไปเลี้ยงให้เขา ดินทรายปน ดินปลูกนะครับให้เป็นดินทรายนะครับ เขาจะขึ้นดีมากเลยนะครับ นี่ก็น่าจะใช่นะครับต้นนี้ ใบก็โดนฝนนะครับนี่ก็ใบแก่เขานี่ครับ แต่ว่าที่นี่เจอต้นเล็กๆนะครับต้นใหญ่ไม่เจอเลย แต่ต้นขนาดนี้ผมว่าส่งก็ผมก็ส่งสะดวก เพื่อนๆก็เอาไปเลี้ยงสะดวกนะครับ นี่น่า นี่ครับที่ผมดึงมาผมถอนมานะครับ อันนี้ก็อยู่กลางแจ้งเกินไปนะครับ อาจจะโดนแดด กว่าที่ที่อื่นนะครับ กว่าที่แถวๆนี้นะครับนี่ก็ใช่นะครับ นี่ก็ใช่นะครับ ใบก็เหลือง เหลืองอมเขียวนั่นแหละครับ สวยนะครับ น่าเลี้ยงนะครับหอมด้วย หอมมากด้วยนะครับ อืมหอมหอมจริงๆเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ คล้ายๆแต่ไม่ใช่นะครับใบก็เขียว บางทีก็อยู่ที่ร่มเหมือนกันนั่นแหละครับแต่ว่า ใบเขาแตกต่างกับเสน่ห์จันเขียว ดูง่ายเลยนะครับ นี่ต้นไหนนั้นอีกแล้วนะครับ <laughs> สวยนะครับใบเขาเวลา โดนฝนอะไรแบบนี้สีสวยมากเลยนะครับ อืม ต้นนี้ก็น่าจะใช่นะครับ โอ้ใช่จริงๆด้วยครับ โอ้ต้นนี้มีมีติดด่างนะครับ นะครับ นี่ครับใบแก่ครับ หรือว่าเขาเกิดขึ้นเองก็ไม่รู้ ใบแก่ก่อนนะครับ นี่ใบนี้ครับเห็นรอยด่างชัดเลยนะครับ มาเพื่อนๆดูก่อน เดี๋ยวค่อยมาถอน เดี๋ยวค่อยมาขุด จันทอง ผมไปพื้นที่อื่นไม่มีเลยนะครับไม่เจอเลย ตั้งแต่เมื่อวานนู่นนะครับเดินหาอยู่ ตั้งแต่เมื่อวานซืนนู่น เพื่อนๆ ที่อยากเอาไปปลูกอยากแบ่งเอาไปปลูก ผมก็จะหาให้นะครับแต่ มันไม่ได้หาให้เหมือนกันนะครับ เขาอยู่เป็นหมู่นะครับ ดูดูไปแล้วก็อยู่เป็นหมู่นะครับ เดินหาไปด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆ เดินตกหลุมแล้วครับ ตามัวแต่มองเสน่ห์จันทร์อยู่นะครับ เอา <laughs> เรียกอะไรแล้วนี่ด่างนะครับ ต้น บางเลอะไรเขาเนี่ย ด่างนะครับ โอ้ด่างสวยด้วยนะครับแต่ด่างน้อยนะครับ ด่างแค่นี้ ใบก็เป็นขนนะครับ ใบก็เป็นขน แต่ที่ก็ด่างดีๆก็สวยนะครับสวยมากเลย มันจะด่างขาวสวยมากนะครับ อ๋อ นี่ครับเพื่อนๆนี่อีกต้นนะครับดูสิครับ อืมเขามาหลบอยู่ที่แบบนี้นะครับ นี่ครับ ต้นขนาดเลี้ยงทั้งหมดเลยนะครับโอ้ สวยสวยสวย สวยมากเลยนะครับ อืม ต้นนี้มีอยู่สามใบใบนี้ ใบแก่เขานะครับ ใบนี้ยอดใหม่เขา นี่อีกยอดหนึ่งนะครับ สวยสวยครับสวย ผมก็เริ่มเริ่มชอบขึ้นแล้วนะครับบ้านที่บ้านผมก็เลี้ยงอยู่นะครับ แต่ต้นเล็กๆ กล้วยป่าก็ลายสวยนะครับนี่ หนังแดงด้วยนะครับ แดงเข้มซะด้วยนี่ครับ นี่ครับ เดินออกไปไหนไม่ค่อยได้ไกลนะครับเพื่อนๆเพราะว่าฝน โชคดีแต่ว่ารู้รู้ตัวก่อนนะครับพาเสื้อกันฝนมาด้วย ใครรู้จักมั่งครับต้นต้นอะไรใบก็สวยนะครับแต่ว่า ใบก็สวยมาก ใบก็เป็นสีดอน อันนี้จันนึนก็ไม่เคยเจอเลยนะครับ สูงนะครับ ในร่องห้วยครับเคยเดินครั้งนึงแล้วนะครับในในนั้น แล้วก็ฝั่งโน้นนะครับที่ผมว่าเสน่ห์จันทร์ ฝั่งทางโน้นนะครับ เสน่ห์จันทร์ใบกลมอยู่นะครับทางด้านล่างลงไปโน่นเลย ที่ต้นไม้ต้น ต้นนี้นะครับนั่นนะ เสน่ห์จันทร์ ใบกลมอยู่นะครับตรงนั้นนะ ที่ผมถ่ายเมื่อวันก่อนนะครับ นี่ไอ้ต้นนี้ ต้น อะไรแล้วก็เรียก หัวกระ หัวกระทือ หรือดากเหาะดอกก็กินได้นะครับดอกก็แดงแดงแต่ฤดูนี้เขาไม่เป็นดอก ก็จะเป็นดอกช่วง ฤดู เดือนสี่เดือนห้านะครับ ฝั่งนี้ไม่เจอนะครับฝนก็เริ่มเริ่ม ลง เม็ดหนามาอีกแล้วนะครับ เริ่มตกหนาหนามาอีกแล้ว กล้วยป่า ยอดก็ออกลวดลายมาแล้ว เพื่อนๆท่านใด ถ้าผมส่งอะไรผิดพลาดไปก็ ทักกลับมาด้วยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจเลย เป็นห่วงทุกคนนะครับ โควิด เริ่มระบาดหนักอีกแล้วครับ แต่ที่บ้านผมยังเงียบๆอยู่นะครับ กลัวจะไม่ได้ส่งของให้เพื่อนๆนั่นแหละ ต้นโน้นใช่ไหมครับ ต้นนี้ใช่ไหมใช่ไหมลุ้นครับลุ้น โอ้ ต้นนี้สวยมากเลยครับ โอ้ต้นนี้โตขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ อืม โอ้ครับ มีใบแก่เขานะครับ อืม มีอยู่สามใบกับหนึ่งยอดนะครับแต่ทำไมอ๋อนั่นแหละก็ออกสี หรือว่าต้นก็อยู่ในร่มนะครับ เขาก็เลยออกสี เหลืองเหลืองอมดำหน่อยๆนะครับอืมสวยนะครับ เออต้นนี้สวยนะครับหรือว่าเขาจะด่างครับ นี่ครับเห็นเขียวก็มีครับ เออแปลกๆต้นนี้นะครับแปลกๆต้นนี้สวยนะครับ อืม มีอีกไหมครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไปเขียวหน่อยนะครับ แต่ยอดนี้ก็ ออกเหลืองๆนะมันดูยากด้วยนะครับพอฝนตกเขาคล้ายๆกันหมดไม่ใช่หรอกครับนี่ครับเขียว นี่ครับ แต่ต้นนี้ก็ใกล้เคียงอยู่นะครับ เออ แต่ก็ออกเหลืองๆหน่อยนึงนะครับ ต้นนู้นก็จันเขียวนะครับ ฝนลงเม็ดหนามาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จันเขียวนะครับ จันเขียว นี่ไม่ใช่นะครับต้นนี้ เขียวครับ นี่ก็ พามาเดินดูเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาหาเสน่ห์จันทองนะครับ ลงมาดูด้านล่างหน่อยนะครับ ต้นนี้เสน่ห์จันเขียวนะครับ จันเขียววันนี้เขียว เดี๋ยวเราขึ้นไปขุดกันเลยดีกว่านะครับ อย่าว่ากันนะครับท่านใดที่ไม่ชอบ ก็ไม่เป็นไรนะครับ จำเป็นครับจำเป็น ต้องหาเลี้ยงครอบครัวนะครับ ขุดต้นนี้กันเลยนะครับเพื่อนๆ ต้นนี้สวยนะครับ เขามีเง่ายาวด้วยนะครับ เนี่ยครับเขาอยู่ดินทรายนี่ครับ ก็ยังชั่วหน่อยนะครับ ขุดไม่ยากนะครับ รากเขาก็จะไม่ช้ำนะครับ ติดรากไอ้อื่นอยู่ด้วยนะครับ นี่ครับ โอ้ติดเห้าสวยต้นนี้ครับ เดี๋ยวไปแก่ค่อยไปตัดออกนะครับ อืมสวยต้นนี้สวยนะครับ จะอยู่ใต้ร่มใต้ร่มยาง ชอบยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ ให้กับโหลนคนตะโบดด้วยนะครับ ฝนลงหนาลงมาแล้วนะครับ ต้นนี้ก็ไม่ใช่นะครับ เริ่มลงเม็ดหนามาแล้ว เดี๋ยวก็เจอกันคลิปใหม่อีกนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุก ทุกทุกคนเลยนะครับดูแลสุขภาพดีๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวก็พบกันคลิปใหม่กับโหลนคนตะโหมดคลิปใหม่อีกนะครับ เหนื่อยครับ เดินขึ้น เดินขึ้นเขา ต้นนั้นอยู่ตรงไหนแล้วครับ นี่ครับต้นเล็กๆน่าจะเอาลองไปปลูกดูนะครับ ต้นเล็กนี่นี่ไอ้นี่ต้นไอ้นี้ เออใบก็สวยนะเดี๋ยวค่อยมาเอาวันหลังดีกว่านะครับ มาเอาเสน่ห์จันทองกันก่อน ต้นนึงด้วยครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ คนทุกการติดตามเลย ทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวก็เจอกันคลิปใหม่นะครับ สวยนะครับต้นนี้ก็สวยนะครับฝนลงเม็ดหนาลงมาแล้วนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวก็เจอกันคลิปใหม่กับโหลนคนตะโบดอีกต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับ